อ่ะ ข้อที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ข้อนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของลำดับเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นลำดับที่มันจะมีการประยุกต์ใช้นิดหน่อยนะครับ คือเขาให้รูปภาพมาเป็นจุดกลมๆ สีขาวสีดำนะครับ ข้อ ยี่สิบสาม เนี่ยถามว่ารูปที่หกจะมีจุดวงกลมสีทึบเท่าใด แล้วก็ข้อ ยี่สิบสี่ ถามว่ารูปที่เจ็ดจะมีวงกลมทั้งหมดเท่าไหร่ ก็มาหาดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างรูปที่หนึ่ง สอง สาม เนี่ย มันเป็นยังไงกับต่อกันและกัน เราก็จะพยากรณ์ว่าถ้ารูปที่ n เนี่ย เขาจะมีลักษณะเป็นยังไง มา ถ้าพี่ให้รูปที่ หนึ่ง สอง สาม พี่ขอเขียนตรงนี้นะ แล้วก็รูปที่ n พี่จะหาว่าวงกลมสีดำเป็นเท่าไหร่ รูปที่หนึ่ง พี่มีสองหน่วย <laughs> สองหน่วยก็คือมีสองก้อน รูปที่สอง พี่มีหกก้อน รูปที่สาม พี่มีสิบสองก้อน พี่นับยังไง พี่นับอย่างนี้ พี่เอาหนึ่งคูณสอง พี่เอาสองคูณสาม พี่เอาสามคูณสี่ สังเกตว่า รูปที่หนึ่งเนี่ย มันคือหนึ่งคูณกับสองบวกไปอีกหนึ่ง ก็คือบวกหนึ่งก็คือเป็นสอง ก็คือคูณกับตัวตัวข้างหน้าบวกหนึ่ง สองคูณกับสาม สามคูณกับสี่ ดังนั้นพี่จะได้ว่ารูปที่ n เราคือ n คูณกับ n บวกหนึ่ง อันนี้ก็หนึ่งคูณสอง สองคูณสาม สามคูณสี่เนาะ ทีนี้พี่หาวงกลมทั้งหมดเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ พี่จะคิดอย่างนี้นะ พี่จะมองว่าไอเนี่ยคือก้อนของวงกลมสีขาว คือเซตของวงกลมทั้งหมดสีขาวดีกว่าอะ คือเซตของวงกลมสีขาว สมมติว่าพี่มีสีขาวอยู่เก้าอัน แล้วก็พี่มี ไม่ดีกว่า ให้อันนี้เป็นเซต A แล้วก็ให้ไอเนี่ยเป็นเซต B ที่มันซ้อนเหลื่อมกัน ให้อันนี้เป็นเซต A ให้อันนี้ให้นี่เป็นเซต B อ่ะฮะ อันนี้เป็นเซต A ไอ้นี่เป็นเซต B พี่จะคิดแบบ A union B ซึ่งก็คือเท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี ลบ ส่วนที่ซ้ำกันใช่ปะ ก็คือกรณีแรก พี่มีจำนวนลูกบอลในเซต A ก็คือสามคูณสาม บวกกับสมาชิกของเซต B ก็คือหนึ่งคูณสอง ลบด้วยก้อนสีดำ เพราะว่าก้อนสีดำมันคือส่วนที่มันซ้ำกัน อันนี้ก็คือส่วนก้อนสีดำ คือวงกลมสีดำ อันนี้คือส่วนที่เป็นวงกลมสีดำ วงทึบนั่นแหละ เอ็น เอ เราคือส่วนนี้เป็นเซตสีชมพู สี่เหลี่ยมสีชมพูตรงนี้ B เราคือ สี่เหลี่ยมสี ส้ม เอ็น เอ ยู บี ก็คือ จำนวน วงกลมทั้งหมด รูปที่หนึ่งมีวงกลมทั้งหมดสามคูณสาม แล้วบวกเซต B ก็คือหนึ่งคูณสอง และก็อย่าลืมว่าลบด้วย หนึ่งคูณสองออก เพราะมันคือจำนวนวงกลมสีดำที่มันซ้อนกันอยู่ ถ้ารูปที่สองก็คือ อันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เป็นสี่คูณสี่ บวกด้วย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เป็นสามคูณสี่ ลบด้วย สองคูณสาม รูปที่สามก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คูณกับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เป็นห้าคูณห้า บวกกับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เป็นห้าคูณหก ลบออกด้วย ลบ ออกด้วยสามคูณสี่ เราลองมาหาว่าพจน์ที่ n จะเป็นเท่าไหร่ดู ก็ความสัมพันธ์เนาะ รูปที่หนึ่งเนี่ยมันเริ่มที่สาม สองเริ่มที่สี่ สามเริ่มที่ห้า มันคือไปสาม สี่ ห้า มันก็คือเริ่มที่ n บวกสอง นั่นเอง ก็คือรูปที่หนึ่งก็คือ มีหนึ่งบวกสองคูณหนึ่งบวกสองตรงนี้ อันนี้ก็คือสองบวกสอง อันนี้ก็คือสามบวกสองก็คือห้า ซึ่งก็คือก้อนตรงนี้ แล้วก็เลยเขียนเป็น n บวกสอง แล้วทีนี้บวกด้วยอะไร บวกด้วย อันนี้คืออะไร หนึ่ง สาม ห้า คุณคุณป้ามันคือจำนวนคี่ จำนวนคี่มีสูตรพจน์ทั่วไปว่า สอง n ลบหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็น สอง สี่ หก เป็นจำนวนคู่พจน์ทั่วไปว่า สอง n แล้วก็อย่าลืมลบออกด้วย n คูณ n บวกหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือพจน์ทั่วไปของ จำนวนวงกลมทั้งหมดของเรา อันนี้ก็คือของวงกลมสีดำ ทีนี้เราหาว่า มาทำข้อยี่สิบสาม เขา เขา เขาถามว่ารูปที่หกจะมีวงกลมสีดำเท่าไหร่ ก็คือมีหกคูณหกบวกหนึ่ง ก็เป็นสี่สิบสอง จุดตอบข้อที่สองได้เลยชิวๆ ส่วนข้อที่ยี่สิบสี่ เขาถามวงกลมทั้งหมด ในรูปที่เจ็ดเท่าไหร่ก็แทนสูตรเนี้ย ด้วย n เท่ากับเจ็ด ก็จะได้ว่า เจ็ดบวกสองกำลังสอง บวกกับ สิบสี่บวกลบหนึ่ง สิบสี่ลบหนึ่งเป็นสิบสาม คูณกับสิบสี่ลบกับ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ คนละ รูปกัน ก็เจ็ดคูณแปดนะ ก็คือเป็นห้าสิบหก แปดสิบเอ็ด บวกกับ สิบสามคูณสิบสี่ ลบห้าสิบหก พี่ก็คิดมาให้ว่าเป็น สองร้อยเจ็ด จุด โดยคำตอบครับ หู ข้อนี้ไม่ยากนะจริงๆ ถ้ามองออกมันก็ไปได้ ก็แค่แทนเลข หาความสัมพันธ์ หาความหาแพทเทิร์นของมันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็หาพจน์ทั่วไป แทน n เป็นเท่านี้ ก็จะได้รูปที่เท่านี้ที่เราต้องการเป็นค่าของวงกลมสีดำ สีทึบ สีขาวที่ต้องการได้เลย